อาหารนี่เราชอบมาก พิซซ่า สลัด เบอริโต้ เบอร์เกอร์ ทั้งขอ ขอยืม หรือจะขโมย ไม่ว่ายังไง มื้อเที่ยงก็ต้องเสร็จเรา โอ้ย มื้อเที่ยงสักที เฮ้ เธออยากกินของเราหน่อยไหม เออ ไม่อะ สลัดฉันดีอยู่แล้ว อินสตาแกรมดีกว่า ทุกคนต้องอิจฉา เห็นไหม ไหลกันรัวๆ หิวอ่ะ กินก่อนดีกว่า เออ ยายนี่จะมายุ่งอะไรเนี่ย เธอจะมานั่งข้างฉันเนี่ยนะ ไม่อะ ถ้ายายนี่มาฉันลุกนะ บาย กินให้อร่อยนะ โอ้ไปนั่งกับพวกนี้ดีกว่า หวัดดี อ่านอะไรกันอยู่หรอ อ๋อ อ่านจบแล้วล่ะ ไปแล้วนะ โอเค บายจ้า กินคนเดียวก็ได้งั้น นี่ ฉันเอาของกินมาให้ ขอบใจนะ หิวอยู่พอดี ต้องอร่อยแน่ๆโห สุดยอดเลย เออ มีทิชชู่นะ เอาป่ะ เออ เวลากินช่วยห่วงหน้าด้วย เออ ได้ได้ ขอบใจ อ่ะ ฉันคืนให้ ยายนี่โสโครกอ่ะ ฉันรับไม่ได้ เฮ้ เอาผ้าคลุมหน่อยไหม เห็นฉันเป็นทารกหรือไง ไม่เอา ฉันพูดจริง ฉันว่าเธอต้องใช้มันนะ โอเค ตามใจ คนจะกินกวนอยู่ได้ ตายแล้ว หนักกว่าเดิมอีก ยังไงเนี่ย เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากินอะไรอยู่ โอ๊ย ผมนี่กวนใจจัง ทนดูไม่ได้แล้ว ฝันร้ายแน่เลยอ้าอืม มื้อเที่ยงแสนอร่อย อะไร ไม่อยู่แล้ว ยายนี่บางทีก็พิลึก เฮ้ มีของฟรีให้กิน เอาล่ะ ได้โค้กมาแล้ว หิวจังต้องอร่อยแน่ๆ แซนด์วิชสุด perfect ของฉัน อ้าแมลงสาบ ทำไงดีอะอดกินแล้วเรา เอาไงดีเอาไงดีหิวอ่ะ หิวไส้กิ่วแล้วฉันรอกินมาทั้งวัน อย่าให้เห็นนะว่ามีใครจะแย่ง นี่ขอแบ่งอาหารได้ป่ะ ไม่อ่ะนี่ของฉันอยากกินของเธอไปสิ ของฉันบูดแล้วว่าขอเถอะนะคำเดียวเอง บอกว่าไม่ไงเอามือสกปรกของเธอออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะได้กินสักที แต่ฉันชอบมะเขือเทศนี่นา ออกไปฉันจะกิน ขอแอบหน่อยแล้วกัน ตายแล้วเธอจับได้ด้วยโกรธเลยอะ บอกว่าไม่ให้ เอ๊ะทิ้งฝาไว้หรือเปล่า กินในห้องน้ำนี่แหละจะได้ไม่มีคนมากวน ต้องเช็คดูก่อนเพื่อความชัวร์ ในที่สุดก็ได้กินสงบสงบสักที สวยชะมัดแต่อย่างน้อยก็ไม่โดนแย่ง เฮ้ขอมะเขือเทศลูกนึงนะ โอ้ยเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลยจะได้จบจบ โอ้แอปเปิ้ลหวานกรอบ เฮ้ นึกว่าอยากแบ่งกับฉันซะอีกฮะยังไงนะอะไรกันเนี่ยลองสิเดี๋ยวคืนให้ ถ่ายวิดีโอฉันหน่อย เออโอเคก็ได้ ให้ฉันอยู่ในเฟรมนะ ว้าวเธอเก่งแถมเปรี้ยวอีกฉันคงสะดุดขาพันกันตาย อ่ะขอบใจเอาคืนไปได้ พี่ลึกแฮะ พิซซ่าเจ๋งที่สุด หืมกลิ่นอะไรตาย โอ้เหม็นจะอ้วก โล่งอกนึกว่าเธอจะมานั่งตรงนี้ซะแล้ว เฮ้ขอนั่งด้วยคนนะเธอ โต๊ะประจำฉันเต็มน่ะหวัดดี กินอะไรเนี่ยทำไมเน่าขนาดนี้ โอ้หัวหอมหอมที่สุด หอมน่ากิน ตายแล้วกินอย่างกับแอปเปิลเลย ฉันมีหัวหอมเหลือนะเผื่อเธออยากกิน ไม่อะขอบใจไม่เป็นไรแล้วแต่นะเดี๋ยวฉันกินเอง ปลาค้างคืนนี้ก็เด็ดสุด ปลาทั้งตัวเนี่ยนะ จะอ้วก น่าอร่อยออก ขอเรียงหัวหอมกับพริกก่อน แล้วเอาปลาวางด้านบนเลย ต้องเอาไปเวฟก่อน เดี๋ยวมานะ เย็นนั่นไปแล้ว เอาปลาไปด้วย แฟนต้าคงช่วยกำจัดกลิ่นได้ หัวหอมนี่กลิ่นแรงจริงๆ โอ้ ปลาฉันได้แล้ว ฉันได้กลิ่นมาถึงนี่เลย ต้องอร่อยแซ่บแน่ๆ กินมันฝรั่งก่อนแล้วกัน มันทอดใหม่ๆน่ากิน อร่อยจัง ให้กินทั้งวันยังได้เลย เฮ้ ฉันไดเอทอยู่ กินแต่บรอกโคลีกับน้ำวันนี้ อย่าไปมองอาหารคนอื่นสิ กินเข้าไปผักน่ะ อืม อร่อย โอ้ เธอกินพิซซ่า ฉันชอบพิซซ่า ปิดหูปิดตา อย่าไปมองเบอร์เกอร์ ไม่ไหวแล้ว ขอเฟรนช์ฟรายหน่อย โอ้พระเจ้า หอมดีจริงๆ ขอช็อกโกแลตด้วย ขอบใจนะ ดมช็อกโกแลตแล้วก็กินบรอกโคลี ฉันขอยืมทั้งถาดเลยแล้วกันงั้น เฮ้ อาหารเที่ยงฉันนะ เอาคืนมาเลย แบบนี้ไงฉันถึงไม่ไดเอท คุณเห็นแล้วนึกถึงใครที่โรงเรียนกันบ้างล่ะ พิมพ์บอกมาได้เลย อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดู และกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้